ต้องดึงขาขึ้นไปเลย
แล้วจะเอาเข้าขามาได้ไงมันเกาะเกาะ
ก็ต้องใช้
ประมาณกี่เมตรเนี่ย2 เมตร
2 เมตรครึ่ง3 เมตรอะรวมลึกเข้าไปข้างล่าง3 เมตรแต่มันมีน้ำด้วย ต้องดึงขาขึ้นไปเลย
แล้วจะเอาเข้าขามาได้ไงมันเกาะเกาะ
ก็ต้องใช้
ประมาณกี่เมตรเนี่ย2 เมตร
2 เมตรครึ่ง3 เมตรอะรวมลึกเข้าไปข้างล่าง3 เมตรแต่มันมีน้ำด้วย
ส่งไม้ ส่งไม้ ส่งไม้
ขาข้างนี้ ยกขาดิลูกยกขาดิ ยกขาขึ้น
เนี่ยมันยกขาคุณ
ยกขาก่อน ยกขาก่อน ขาข้างหนึ่งมา
เขากัดแล้ว
กัดนะกัดข้ามไว้นะ
เอาลูกนะผมเจ็บเลยนะเจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเจ็บไม่เจ็บลูก
อ้าวเดี๋ยวขึ้นไม่ได้อ้าวเดี๋ยวขึ้นได้อีก
ขึ้นไม่ได้อีก
เนี่ย
ไหวไหมมันเหนื่อยแล้วพี่ ลูบหัวลูบหัวมันให้มันเชื่อ